สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องค่ะ มาพบมาพ้อกันกับแอดในเช้ามื้อวันที่ 12 เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2566 กับการตามหาตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆ ดังๆ นะคะ มื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางค่ะ จากเซียนกอไก่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ งวดที่ผ่านมาเนี่ยเซียนกอไก่นะคะ ลาวบ่ได้ปล่อยตัวเลขนะคะ เนื่องจากว่าสุขภาพร่างกายบ่ค่อยแข็งแรงเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้นะคะ งวดนี้เซียนกอไก่ได้กลับคืนมานะคะ สุขภาพดีขึ้นนะคะ ก็เลยได้นำตัวเลขมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะ ตัวเลขของเซียนกอไก่มีบ่หลายคู่หลายหางนะคะ แล้วก็มีตัวเน้นตัวย้ำให้พร้อมพี่น้องคะ เอามื้อนี้นะคะ ตัวเลขของเซียนกอไก่สิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆ กันค่ะ ค่ะ เซียนกอไก่
ครับ สวัสดีครับ
จ้า พาพ่อแม่พี่น้องมาคือเก่าล่ะค่ะ งวดนี้เนาะ
ครับผม
งวดมื้อนึงนี่เซียนกอไก่บ่ได้ปล่อยตัวเลขมาเด้เนาะค่ะเนาะ
ผมบ่ได้ปล่อย ผมพัก ผมหยุดพักเลย
โอ้ สุขภาพบ่ดีบ่คะ
มันสุขภาพบ่ค่อยดี ก็เลยกินยา นอนกินยาอยู่
เอามื้อนี้เป็นจั่งใดแน่มื้อนี้คะ สำบายดีบ่
ก็ดี ดีขึ้นกว่าเก่า เพราะว่าเฮ็ดงานได้อยู่
ค่ะ
แต่ว่าเฮ็ดหนักบ่ได้ เฮ็ด
ค่อยๆ เฮ็ดติ
ครับผม
จ้ะ เอาจั่งใดก็ดูแลสุขภาพเนาะค่ะเนาะ โรคนี้ก็ได้
ครับ
จ้า อันได้คำนวณไว้แล้วเด้เนาะค่ะ ตัวเลขเนาะ
ได้แล้ว ได้แล้วครับ
จ้า เอาเตรียมจดเด้อค่ะบัดนี้
เอาเลย
ค่ะ
เอา บนเด่น 4
บนเด่น 4 ค่ะ
45
ค่ะ 45 ค่ะ
46
46 ค่ะ
47
47 ค่ะ
94
94 ค่ะ
ล่างวิ่ง 0
ล่างวิ่ง 0 ค่ะ
03
03 ค่ะ
05
05 ค่ะ
07
07 ค่ะ
08
08 ค่ะ
694
694 ค่ะ
394
394 ค่ะ
947
947 ค่ะ
ครับ เลขสามตัวมีสามหางครับ
จ้า โอ้ งวดนี้บ่หลายเนาะ
บ่หลาย
งวดนี้ บ่หลาย น้อยค่ะ จ้า
วงกลมเลย 47 กับ 49 ครับ โอ้ย กับ 94
47 กับ 94 นะคะ
ล่างนี่ก็ 05 07
05 กับ 07 ค่ะ ล่างค่ะ
ครับผม มีเท่านี้ เบิดเท่านี้ครับ
เออ ค่ะ เดี๋ยวเด้อ แอดมีสิทวนตัวเลขนะคะ เซียนกอไก่ อันสำหรับตัวเลขบนนี่ บนเด่นอยู่ บนเด่น 4 นะคะ ตัวเลขมี 45 ค่ะ 46 47 แล้วก็ 94 เนาะค่ะเนาะ เซียนกอไก่ก็เน้นวงกลมอยู่ที่ 47 แล้วก็ 94 ค่ะ ในส่วนของตัวเลขล่างบัดนี้ ล่างวิ่ง 0 นะคะ ตัวเลขมี 03 05 07 แล้วก็ 08 ค่ะ เซียนกอไก่ก็เน้นอยู่ที่ 05 แล้วก็ 07 ค่ะ บัดนี้มาอันเป็นตัวเลขสามตัวสามคู่นะคะ ได้มาเป็น 694 394 แล้วก็ 947 เนาะค่ะเนาะ เอาข้อมูลตรงกันบ่คะ เซียนกอไก่
ตรง ตรงครับ ตรง ตรง
จ้ะ <laughs> เอา
ละ
จ้ะ
ฝากบอกเอฟซีเพิ่นแหน่
จ้า
ไป พอได้ไปหยิบจับสลาก
ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เสียงสดใสเนาะค่ะ เซียนกอไก่เนาะ
ครับ มันดีขึ้น ดีขึ้นนิดกว่าเก่าแน่อยู่
ค่ะ ก็อย่าเพิ่งเฮ็ดงานหนักเด้อล่ะ แฮงฮ้อน
เฮ็ดหนักบ่ได้ ก็ค่อยเฮ็ดไปนี่แหละครับ
จ้า เฮ็ดอีหยังก่อคะ กำลังเฮ็ดอีหยังอยู่ตอนนี้นะคะ
เฮ็ดครัวหลังบ้านครับ
อ๋อ เฮ็ดของเจ้าของนี่แหละเนาะค่ะเนาะ
ต่อเติม ต่อเติมครับ
อ๋อ ค่ะ ต่อเติมครัวหลังบ้านว่าติ
ครับผม
ค่ะ เอา มื้อนี้ก็มีส่ำนี้แม่นบ่คะ เซียนกอไก่ บ่มีเลขลับเลขอันใดหลุดมาบ่คะงวดนี้
บ่มี บ่มีครับ แนวทางมีเท่านี้ มีส่ำนี่ล่ะ
จ้ะ
เพราะว่ามันบ่ให้หลาย บ่ให้หลายบาดนี้
จ้ะ
ยังบ่เกินสี่คู่สี่หาง
จ้ะ
ให้เพิ่นไปพิจารณาเบิ่ง
จ้ะ
เอฟซี
จ้ะ
เพิ่นลืมแล้วว่าจักคือ
โอ้ย บ่ทันได้มีผู้ใดลืมดอกค่ะ เซียนกอไก่
ก็เลย
จ้า เพิ่นบ่ลืมดอก
คือมิตรจีรีเพิ่นสิว่า
<laughs> จ้า โอ้ย ดีใจได้ยินเสียงเซียนกอไก่แล้วว่าบ่เสียงอ่อยๆ คือช่วงหนึ่งอะเนาะ เสียงอ่อยๆ อันนี้เสียงก็ยังสดชื่นแจ่มใสอยู่เนาะค่ะ
ก็มันขาดยาบ่ได้ ผมต้องกินยาทุกมื้อเลยครับ
จ้า
ตามที่หมอสั่งนั่นล่ะ
จ้า เอาก็ ค่ะ
เป็นจังไดก็เพิ่นหมอก็นัดวันที่ 23 นี่
23 ที่สิฮอดนี่บ่คะ
23 กุมภานี่ล่ะ
โอ้ ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็หลายเดือนอยู่เด้ กว่าเพิ่นสินัดแม่นบ่คะนี่
3 เดือนครับ ประมาณ 3 เดือน
อ๋อ ก็ไคอยู่ดอกค่ะ 3 เดือน ค่ะ เอา ขอบคุณเซียนกอไก่หลายๆ มื้อนี้มีแนวอันใดเว้ากับพี่น้องบ่เนาะค่ะ
สำหรับอันพี่น้องเอฟซีสิติดตามก็ เพื่อเป็นแนวทางเด้อครับพี่น้อง มันเลขก็มีหลุดมีเข้าเนาะ
แม่นค่ะ
บางทีก็เข้าสามโต ผมก็เคยเข้าอยู่แล้ว
ค่ะ
คือส่วนนั้นน่ะ 058 เนาะ
จ้า แม่น
เข้าสามโตโตดเลย
จ้า
ก็ติดตามไปเรื่อยๆ นี่แหละครับ
จ้า
ผมก็สิพยายามหาแนวทางมาฝากมาต้อนพี่น้องคือเก่านั่นละ
จ้า
ว่าแต่พี่น้องบ่ลืมผม
จ้า โอ้ย เพิ่นบ่ลืมดอก บ่มีผู้ใดลืมค่ะ ดีใจได้อ มื้อนี้นะ ได้ยินเสียงที่แบบสดใสขึ้นนะเนาะค่ะ เซียนกอไก่
ท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องที่จงโชคโชคหมานหมาน ร่ำร่ำรวยรวย ปังปัง ไปนำกันครับงวดนี้
ค่ะ เอา ขอบคุณเซียนกอไก่หลายๆ เนาะค่ะเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำร่ำรวยๆ เบิดสุขุสุขคนในครอบครัวนะคะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณที่นำตัวเลขดีๆ มาฝากมื้อนี้ค่ะ จ้า ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ แนวทางตัวเลขจากเซียนกอไก่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ สำหรับตัวเลขชุดบนนะคะ บนเด่น 4 นะคะพ่อแม่พี่น้อง ตัวเลขจับคู่มีสี่คู่ งวดนี้เซียนกอไก่บ่ให้หลายคู่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ บ่ให้หลายคู่นะคะ สำหรับตัวเลขบนนะคะ บนจับคู่มี 45 46 ค่ะ 45 46 47 แล้วก็ 94 นะคะ บน เซียนกอไก่มักส่วนโตนะคะ เน้นให้ส่วนโตคือ 47 แล้วก็ 94 เนาะค่ะเนาะ สำหรับตัวเลขล่างนะคะ ล่างวิ่ง 0 ค่ะ ล่างวิ่ง 0 ตัวเลขมี 03 05 07 08 ค่ะ เซียนกอไก่วงกลมอยู่ที่ 05 แล้วก็ 07 เนาะค่ะเนาะ สำหรับตัวเลข 3 ตัวบนนะคะ มี 694 394 แล้วก็ 947 พี่น้องคะ เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะ สำหรับตัวเลขที่บ่วงกลมนะคะพ่อแม่พี่น้อง ก็อย่าได้ประมาท อย่าได้ประมาทเด้อพี่น้องเด้อ ตัวที่บ่วงกลมมีสิทธิ์มาได้คือกันนะคะ เพราะว่าเฮาก็บ่รู้ว่าตัวเลขสิมาตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องมัก ตัวเลขวงกลมหรือว่าบ่วงกลมนะคะ กะอย่าลืมนำไปพิจารณาหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ถ้าตัวเลขของเซียนกอไก่ชุดนี้ไปตรงใจกับของพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะ เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ แคปหน้าจอตัวเลขนะคะ แนวทางตัวเลขจากเซียนกอไก่ค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะ เซียนกอไก่ลาวบ่ได้ปล่อยตัวเลขออกมาเนาะค่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่าความเจ็บความไข้นี่ล่ะ งวดที่แล้วเนาะค่ะเนาะ ลาวก็เลยบ่ได้ปล่อย ลาวก็เลยมาปล่อยในงวดนี้นะคะ อย่าลืมแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอนะคะ เอาไปพิจารณาซื้อหาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกตัวค่ะ นำมาฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องเป็นแนวทาง หยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ผิดถูกไม่ว่ากันเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนนะคะ สำหรับการรับชมรับฟังค่ะ งวดนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนโชคโชคหมานหมานร่ำร่ำรวยรวย เฮงเฮงปังปังค่ะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุผู้สุคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆ แบบนี้ค่ะ จากเซียนกอไก่เนาะค่ะเนาะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆ แบบนี้ค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆ ดังๆ จากทางช่องเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอตัวเลขเอาไปพิจารณาเป็นแนวทาง หยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เว้าพื้นว่าตัวเลขของเซียนกอไก่นี่นะคะ ตัวเลขสามตัว ลาวเข้าดูมากนะคะ ในปีที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขสามตัวนี่เข้าดูคือกันนะคะ สำหรับตัวเลขของเซียนกอไก่นะคะ เริ่มปี พ.ศ. ใหม่นี่ เฮาก็มาพิจารณากันเบิ่งเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องพิจารณากันเบิ่ง ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุด ต้องย้ำคำนี้ดูๆ พี่น้องคะ เอาสำหรับคลิปนี้ค่ะ แนวทางฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนนะคะ จากเซียนกอไก่ ตัวเลขของเซียนกอไก่ทั้งเบิดทั้งมวล มีมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนเพียงส่ำนี้ค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ